สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินทอดไก่กัน ทอดไก่บ้านๆ ลูกหลานชอบกินทอดไก่ กินง่ายๆ ทำง่ายๆ หมักให้มันอร่อย ให้มันได้ที่ แล้วก็มาทอด ซื้อเขามากินก็ไม่คือกับเราทำเอง โอ้ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ถ้าเราทำเอง เราจะได้รสชาติที่อร่อย ตามที่เราชอบ เข้มข้น รู้สึกจะไหม้ละ ไฟแรงไปหน่อย ไฟแรง ไฟแรง ใกล้จะได้กินแล้ว หมักให้มันอร่อย ทอดกินร้อนๆ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ทอดไก่ เราเฒ่าแล้วกินอะไรก็ได้ แต่หลาน หลานชอบกิน เขาชอบกินไก่ทอด กินอะไรที่มันส้มตำมั่งอะไรมั่งนี่ค่ะ